เชี่ย airdrop ลูกนี้มีแต่จักรพรรดิว่ะ มีใครนะ ไอ เอสเซนเดส จักรพรรดิอันดับ3กับอันดับ4แกงมอนเตอร์ว้าวโคนาเกลือ ไอ้เหี้ยจักรพรรดิมาไงวะ2แก๊งเลย จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห แหมยืนรอพร้อมแล้วชา ได้มา เลยทั้งวงนั้นน่ะเจอไม้กู ไหนดูซิ ขออนุญาตนัวเนียเฮ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วโอเคลงมาละ เขาแอมยัง ใครยังไม่เข้าก็เข้ามาสิ อย่าเปิดวงนี้แล้วกัน โอ้เซิร์ฟโอ้โห ไอ้เหี้ยเมืองโดนซาวาดูโดเมื่อกี้ หยุดนิ่งเลย ว้าวว้าว ทั้งวง ต้องไม้เทียร์2แล้วไหมเนี่ย โอ้โหมันจะเยอะไปไหนวะ เชี่ย เอา หัวไปหัวไปขอขี้หน่อยอยากเห็นขี้ป่ะ เออ แม่งก็เติมเรื่อยๆเลย โอ้โหเติมเรื่อยๆ มาต่อจักรพรรดิอะ มาไม้หมดอะมา พร้อมใส่นัว ไอ้เหี้ยหมดแล้วไอ้สัตว์เหลือมีด ต้องเก็บตัวเลยสินะ ไม่ใช่เก็บตัวรถเอากอก่อน ต้องวิ่งมาออกก่อนมาก่อนต้องมีวิ่งมาออกคือเหี้ยอะไร เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ มา ขออนุญาตใส่หน่วยอีกรอบหนึ่ง นั่นไงตายไปอีกหนึ่งตายไปอีก ตายไปอีก เปลี่ยนชุดมาเพื่อการนี้เลยนะ รู้ว่าเจอจักรพรรดิก็เปลี่ยน มา เล่นเลย โอ้ไม่ได้การละเฮีย อยู่วงนัวชัดโคตรนัว โคตรนัว นัวได้อีกไหมดูนี่อีกไหม3แก๊งอะมา นัวได้อีกว่ะ โอ้โอเคเริ่มตีมาตัวเองอะ ยังไม่หมดอีกเติมเรื่อยๆ มาสิ นี่ไงโดนไป โดนหมากูเองวะ ไอ้ นี่ไงโดนไปหนึ่ง ขอขี้สักหน่อย เห็นแต่ไม้เหวี่ยงโอ้โห นี่ไงได้อยู่ เพิ่งเห็นว่าเกาะจะหมด นี่ไงหาย หายเลยเด้ หายเลยเด้ อย่างงี้หายเลยเด้ ไหนทั้งวงอ่ะเหลืออยู่แค่เนี้ย ไอ้ เอางี้กันแล้วกัน นี่ไงเจออีโมไปหนึ่งที ต่อปิดปืนปิดปืน ไปเก็บไปน้อง ต้องเก็บห่อก่อนมา วิอย่าเพิ่ง <laughs> เก็บไอ้ตัวตึงก่อนเก็บไอ้ตัวตึงก่อนไอ้นี่มัน damage หนัก วงอย่างนี้แค่ ปั๊มยาก็พอแล้ว ต้องใส่ก่อนหรอก ใส่ดีกว่าคิดอีกที ยางเมื่อกี้ล้อลอกเมื่อกี้ล้อลอก ไอ้ที่กูแทงมันไม่ตายแต่กูแทงเพื่อนกูตาย ยามีปะวะ จะได้มาแค่ชุดเดียวนั้นเนี่ย ให้น้องจัดการ เราเก็บตัวรอบๆแล้วกัน ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่มีกล่องเขียวด้วยดิ เออไม่มีสักอย่าง งั้นขออนุญาตใส่นวลนะ เอ้ยคนน้อยแล้วแม่งเล่นยากว่ะ ไม่มันน้อยเล่นยากตีโดนเพื่อตัวเอง ไอเด็กนี่เอาไอเด็กก่อนดิเออสวย เด็กแม่งตียากไอ้เหี้ยตีไม่โดน ไอ้ย่อยแล้ว นี่ไงขี้มุม มุมเนิน เอ้าย่อยแค่เป็นเหี้ยอะไรย่อนักหนาไอ้สัส เป็นเหี้ยอะไรมา ขอขี้ เออ ตัวหอกตัวหอก โอเคจัดการไปน้องชาย ไหวชิวอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งไปตามปืนแล้วโอเคงั้นปิดปืน เออแทงไม่โดน โอ้กูว่าโดน ปืนบวกสองอ๋อปืนบวกสอง ปืนบวกสองอ๋อ หมด มีไหม เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยขี่ม้าด้วยนี่ ไอ้ภารกิจไอ้นี่ ภารกิจเสริม กิจกรรมรายวัน มันอยู่ในวงปะไม่ใช่อยู่วงอยู่นอกวงโอเคหลอนแล้วกู สวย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  เก็บไปเดี๋ยวไปทำภารกิจปั๊บ รักเลยไหมอ่ะไม่รัก ก็ไอ้ละขี่ม้า ให้ม้ามันรัก แล้วก็ได้อะไรวะได้ที่ชุบปะได้ที่ชุบตัวเอง หรือไม่ก็ได้อะไรสักอย่างอ่านนี้แหละรักละ เดี๋ยวค่อยอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันนะครับ ได้แอร์แล้วเว้ย เอาวะจักรพรรดิไอ้เหี้ยมันอยู่นะ มันตรงวงนัว วงนัวมันตึงมาก